สุดท้ายแล้วเราจะเรียนเรื่องPride and Prejudice บทที่ 2 ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราไปแกะศัพท์เนี่ยมันจะงงนะ Who waited on Mr. Bingley เนี่ย มันไม่ใช่รอเรืออะไรแหละ
รับใช้
ไม่ใช่ ก็คืออย่างนี้ไอ้บทที่หนึ่งเนี่ย นางเบนเน็ตเนี่ยคาดคั้นให้นายเบนเน็ตเนี่ยไปเยี่ยมนายบิงลี่ซึ่งย้ายมาอยู่ใหม่นายบิงลี่เนี่ยหล่อโสดรวยเป็นลูกขุนนางคือคุณสมบัติเนี่ยครบเลยที่จะมาเป็นลูกเขยเราเรามีลูกสาวอยู่5คนเนี่ยยังโสดทั้ง5คนเลยนะทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเขาก็มาเล่าต่อแล้วคือเดิมเนี่ยเหมือนกับว่าไอ้เบนเน็ตเนี่ยอิดออดแบบไม่ยอมไป แต่ที่ไหนได้เนี่ยแม่งไปเป็นคนแรกๆเลย เข้าใจไหม ก็ประโยคแรกเนี่ยก็แปลไปเลยเนี่ยนักแปลเขาแปลมาว่านายเบนเน็ตเป็นคนแรกๆที่ไปเยือนนายบิงลี่ เขาแปลอย่างนี้เลยแปลเอาความนะ เป็นยังไงประโยคถัดมา He had always intend to visit him
ตั้งใจจะไป
เขาตั้งใจมาตลอด
มาตลอดที่จะไป หา โดย
แม้จะยืนยันกับภรรยาว่าเขาไม่ไปหรอก
อืม
เขาจะไม่ไป จนค่ำวันนั้น evening ของฝรั่งเนี่ยนะไม่ใช่ตอนเย็นนะ evening คือตอนค่ำที่มันใช้ว่า evening เนี่ยก็คือมันเป็นช่วงหัวค่ำ คือฝรั่งเนี่ยถ้ามันยังไม่ดึกๆเนี่ยมันไม่ใช้ night มันใช้ evening หลังจากไปเยี่ยมมาแล้วเนี่ย เธอก็ยังไม่นางก็ยังไม่รู้ชีตรงนี้คือนางเบนเน็ตนางก็ยังไม่รู้ กวนตีเนี่ยไอ้นายเบนเน็ตเนี่ย แล้วนักแปลเขาเลือกคำดีแม้จะยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะ เก่ง
คำนี้เก่ง
คนนี้เก่งเก่งหมดแล้วที่ผมเลือกมาเนี่ยผมเลือกคนเก่งๆมาแต่ว่าไอ้คราวหน้าเนี่ย คนที่ผมเลือกมาเนี่ยมีแบบ เก่งน้อยด้วยคือถ้าเลือกคนเก่งมากๆมาทั้งหมดเนี่ยเราจะชีวิตนี้เราจะไม่กล้าเป็นนักแปลเลยเราจะกลัวคือจะให้เห็นว่าเฮ้ยแปลประมาณนี้คุณก็เป็นนักแปลได้แล้ว
แต่นี่คือ
นางไม่ทราบกระทั่งตอนค่ำ เป็นยังไง
เขาได้เล่าให้
ไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
คริสโต
ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่เปิดเผยด้วย
เปิดเผย เปิดเผย ด้วยท่าที
ท่าที
ไม่ใช่ manner ตรงนี้ไม่ท่าที
กิริยา
การกระทำ
การกระทำ
อย่าเล่นท่ายาก
Observing
ทุกเปิดเผยด้วยการกระทำต่อมา เห็นลูกสาวทำอะไรอยู่ ลูกสาวคนที่สอง employ in trimming a hat ฮะ
เล่มหมวกอะไรสักอย่าง
ปักหมวก
ปักหมวก
He suddenly addressed her with แปลว่า
เขาพูด
เขาพูด
พูดกับลูกสาวเขาพูดกับเธอว่า
เขาพูดโพล่งกับเธอว่า เขาพูด suddenly ไงเขาพูดโพล่งกับเธอว่า หลังเผยด้วยการกระทำถัดมาเมื่อสังเกตเห็นลูกสาวคนรอง ง่วนกับการปักหมวกเขาพูดโพล่งกับเธอว่าคือน้องคนนี้ถ้าประโยคไม่ยากนะเป๊ะ เป๊ะแบบเนียบเลยไม่ต้องขยับมือแก้เลยเก่งมากพูดโพล่งนี่ก็น้อง suddenly ทันทีเขาพูดกับเธอทันทีว่าอย่างเงี้ยคือถ้าไอ้นักแปลไอ้บรรณาธิการมันแก้ออกท่านี้นะต้องด่ามัน แล้วมันออกท่านี้เยอะนะในไอ้ transform เนี่ยแก้ในท่าที่แบบว่าแก้แล้วมันแย่ลงเนี่ยมีเยอะ I hope
พ่อหวังว่า
Miss พ่อหวังว่า คุณบิงลี่
จะชอบ
จะชอบนะลิซี่ลิซี่นี่หมายถึงใคร
ลูกสาวคนที่สอง
อลิซาเบธคืออย่างนี้ เอลิซาเบธเนี่ยเวลาที่เป็นบทบรรยายเนี่ยเขาเรียกว่าเอลิซาเบธ อยู่กับบ้านเขาเรียกว่าลิซี่อยู่กับเพื่อนเขาเรียกว่าเอลิซา เข้าใจยังนะแปลว่าเวลาทำงานต้องมีสมุดบันทึกต้องจดเพราะที่แรกผมเห็นที่แรกลิซี่เฮ้ยใครวะงง ก็ต้องมาดูที่เราจดไว้ อ่ะหวังว่านายบิงลี่คุณบิงลี่จะชอบนะลิซี่ไอประโยคถัดมาเนี่ยก็คือนางเบนเน็ตเป็นคนพูดนางพูดว่า
เราไม่มีทางรู้หรอก
เราไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณบิงลี่จะชอบไหม
คุณบิงลี่จะชอบ อ่า
พูดอย่างไง
เราแพ้
resentfully
คือไอตัวแม่มันยังไม่รู้ว่าพ่อมันไปไหน
ใช่
แล้วมันก็นึกว่าพ่อมันยังไม่ไป ฉะนั้นตัวแม่ก็พูดอย่างเหลืออด
พูดอย่างเหลืออดได้ไม่ตรงเฉลย since we are not to visit
เพราะเรายังไม่ไปเยี่ยมเขานี่
ในเมื่อเรายังไม่ไปเยี่ยมเขา but you forget mama said Elizabeth
แต่แม่ลืมไป
แต่แม่ลืมแปลสั้นๆแค่นี้แต่แม่ลืมอลิซาเบธกล่าว ว่าเราจะพบกับเขา
เขา ที่งาน งานสมาคม งานสังสรรค์
งานสโมสร งานสโมสรเคยได้ยินไอ้นี่แม่ชุดราตรีสโมสร
เคย
เวลาไปงานแบบนี้ต้องแต่งราตรีสโมสร ซึ่งถ้าฝั่งอังกฤษเนี่ยผู้ชายเนี่ยมันจะใส่แล้วผูกหูกระต่ายสีขาวแต่ถ้าฝั่งอเมริกาเนี่ยมันจะใส่ทักซิโดไอ้ทักซิโดเนี่ยก็คือชุดราตรีสโมสรแต่สองฝากมันไม่เหมือนกันนะ อังกฤษมันชุดมันจะแต่งยากกว่าทักซิโดมันต้องมีคนช่วยแต่ง มันจะมีต้นห้องอ่ะคอยมาช่วยแต่งเวลาไปงานเนี่ย เป็นยังไง
มิสซิส
คุณนายลอง
นายรองก็สัญญาว่าจะแนะนำ
รับปาก
รับปากว่าจะแนะนำเขาประมาณนี้นะ คือสัญญาเนี่ยมันต้องทั้งสองฝ่ายอะ แต่จะใช้สัญญามันก็ได้อะเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนั้นที่ไม่แก้เพราะปัจจุบันเนี่ยพจนานุกรมไม่ใช่ปัจจุบันในหลายปีแล้วพจนานุกรมเล่ม ล่าสุดเนี่ยสัญญาเนี่ยกับรับปากเขาแปลเหมือนกันเดะเลย แต่ที่จริงมันมีความต่างนิดหน่อยนะคือสัญญามันต้องทำทั้งสองฝ่าย แต่ก็เอาอะ คือไอ้ตรงที่มันไม่ยากเนี่ยนะไม่ต้องซีเรียสแปลมันไปเหอะแปลให้มันถูกความแล้วมันอ่านรื่นพอสมควรเนี่ยเดี๋ยวมันมีบทเนี่ยมันมีประโยคที่ยากมากๆที่เราต้องแปลแบบชนิดว่าเอาทุกพยางค์ ไม่ใช่ทุกคำนะทุกพยางค์
เธอก็ตามนั้น
แม่ไม่เชื่อ
แม่ไม่เชื่อ
ว่าคุณนาย
ว่าคุณนายรองจะทำเช่นนั้น เพราะ
คุณนายรองมีลูกมีหลานสาวสองคน
นายรองมีหลานสาวสองคน
แล้วเธอก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็พูดจากลับ ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอกพูดจากลับกรอก
ไฮโป
พูดจากลับกรอกก็ได้นะ ความถูกนะไม่เหมือนเฉลยแต่ว่าความถูก and I have no opinion of her
ไม่อยากจะ
ไอ้นี่ยากดูทั้งบริบทกับบริบทมันแค่นี้ ข้ามไปก่อน and I have no opinion of her นี่ยากนะ no more have I
ฉันก็ด้วยแหละ
ผมก็ด้วย มิสเตอร์เบนเน็ตพูดเนี่ยนะผมดีใจที่คุณ
ผมดีใจ
แต่ที่คุณไม่
ไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวังพึ่งคุณนายรอง ดีทีนี้กลับมาที่ and I have no opinion of her
ฉันไม่อยากจะ พูดถึง ฉันไม่อยากจะพูด
ฉันไม่อยากพูดถึงนางอีก แต่ว่าพูดมาซะเยอะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาแก้คือความเนี่ยถูกนะ แม่ไม่อยากพูดถึงนางอีกโอ้โหแม่แต่แม่ล่อมาข้างหน้านี่แม่ล่อมาเพียบเลย
จ้ะ
เวลาที่เราเอามาเกลารถคำเนี่ยไอ้รอบแรกที่เราแก้เนี่ยเราไม่สนใจนะเรามาสนใจรอบสองเพราะรอบสองเนี่ยเรามาดู แม่ไม่อยากพูดถึงนางอีกโอ้โหแม่พูดมาซะยาวเลย เรียนเนี่ยมันก็มาปรับแก้เนี่ยก็เช่นอาจจะว่า อย่าให้แม่พูดถึงนางอีกเลย ประมาณเนี้ยมันก็ลดคำมันก็จะดีขึ้นเข้าใจป่ะแต่รอบแรกอ่ะเอามันไปก่อน เข้าใจป่ะเพราะว่าถ้าเราเกรงอย่างเงี้ยงานมันจะอ่านแล้วมันจะไม่รื่น เนี่ยผมด้วยนะครับแปลคนนี้เขาโอ้โห no more have I ผมด้วย เขาแค่นี้เลยจึงดีใจที่คุณไม่หวังพึ่งคุณนายลอง นางเห็นแก่ตัวเป็นคนปากอย่างใจอย่างเมื่อกี้ที่คุณจิ๋มบอกว่านางเป็นคนกลับกรอกก็ได้เพราะกลับกรอกมันคือพูดกลับไปกลับมาคือไอ้คนที่มันไม่รักษาคำพูดอ่ะ
เป็นคนปากว่าตาขยิบ
ปากว่าตาขยิบไม่ได้นะ
ไม่ได้
ปากว่าตาขยิบเนี่ยมันอย่างนี้มันสมมุติว่า คุณจิ๋วจะไปทำร้ายพริตตี้อย่างเงี้ยแล้วผมห้าม คุณจิ๋วยาแต่อย่างเงี้ย แปลว่าเอาให้หนัก เข้าใจป่ะ
เอากันใหญ่เข้าใจ
เข้าใจป่ะยากนะไอ้สำนวนเนี่ย คือมันใช้กรณีนี้เลยนะไอ้ปากว่าตาขยิบเนี่ยห้ามไม่ให้ทำแต่จริงๆเนี่ยขยิบตาว่ามึงเอาให้หนักเลย <laughs> อย่าไปแกะศัพท์นะ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือลดตัวลงมาตอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
นางเบนเน็ต นางเบนเน็ต
เอาแปลให้เข้ากับความ
นางเบนเน็ต
ข้ามไปก่อนก็ได้ but unable to contain herself
แต่อดใจไม่ไหว
นางเบนเน็ตคิดว่าจะไม่ตอบ
จึงหันไป
จึงหันไปดุ
ตำหนิดุ
ดุลูกสาวคนหนึ่ง
นางเบนเน็ตคิดว่าจะไม่ตอบ
ไม่ใช่
ตกลงใจอะค่ะ
แปลให้มันสั้นกว่านั้น
ไม่ตอบ
ตกลงใจเนี่ยถูกตกลงใจไม่ตอบ
ตกลงใจ ตกลงใจไม่ตอบ
แปลแบบนั้นก็ได้คือนักแปลเขาแปลมาว่านางเบนเน็ตจงใจไม่ตอบ
อ๋อ
ซึ่งดีเฮ้ยถ้าแปลจากศัพท์เนี่ยนางเบนเน็ตไม่ลดตัวลงไปตอบ แปลจากศัพท์นะ ซึ่งมันไม่เข้า เข้าใจป่ะผัวเมียกันนะ
ไม่ลดตัวลงไป
มันไม่นั่นเกินไปคืออย่าไปแกะศัพท์ก็คือนางจงใจไม่ตอบเนี่ยแต่ว่านาง
จงใจไม่ตอบ
ระงับอารมณ์ไม่อยู่อ่ะก็เลยหันไปดุลูกสาวคนหนึ่ง
ใจระงับอารมณ์
ทว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่
จึงเปิดฉากเลย
คือแปลออกมาไอ้ตรงนี้มันไม่มีอะไรคือแปลให้แม่งถูกความอ่ะเอาแล้วและไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้แก้อะไรเลยไปเดี๋ยวมันมีไอ้ที่ยากๆอ่ะเราค่อย แก้ให้มันละเอียดมันมีไอ้ประโยคนึงที่ สองประโยคที่ยากมากๆเนี่ยเปิดฉากดุเห็นไหม นักแปลคนนี้เขาเก่ง บิแกนเนี่ยเขาไม่ใช้เริ่มเปิดฉาก
เปิดฉาก
เพราะมันเป็นนิยายอ่ะเปิดฉากดูลูกสาวคนหนึ่ง
เป็นภาษานิยาย
มันเป็นภาษานิยายคือเขาเก่งมากคนนี้